ใครนิยาม สนับสนุนโดย AJ DVD
กลับมาดูตู้คาราโอเกะเคลื่อนที่กันต่อดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าแต่ละหมู่จะเจอผู้โชคร้าย <laughs> ผู้โชคดีกันแล้วหรือยัง
อยากฟังเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไรเปล่า
มาแต่มีข้อแม้ว่าเอาของอะไรก็ได้
อะไรก็ได้แต่ห้าม
อะไรก็ได้
โอเคแก้วน้ำให้แล้วขอเพลงเลยขอเพลง
เพลงอะไรครับอยากฟังเพลงอะไร
อยากฟังเพลงอะไรครับ
แสงสุดท้าย 1 2 3ในค่ำคืนที่ฟ้า
นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
จะไปจนถึงแสงสุดท้าย
เย้ ขอบคุณครับ
อันนี้ดีกว่านี่ดีกว่าชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรครับ อ๋อชื่อว่าน้องนิ่งน้องนิ่ง น้องนิ่งเอ้ยน้องไม่มีของแน่เลยอ่ะ
โอ้ยไป จุกบอกเคลื่อนที่ของเรากำลังจะเข้าไปดู target ต่อไป
สาวๆนี่เราจะให้คุณพี่ขอเพลงอะไรก็ได้กับเราสองคน
แต่ว่ามีข้อแม้ว่าพี่ต้องให้ของอะไรกับเราอย่างหนึ่งค่ะ ให้ตัวรถเมย์นะคะ
ตัวรถเมย์ค่ะ
อยากฟังเพลงอะไรคะ
อ๋อนึกเพลงไม่ออก
งั้นถ้านึกเพลงไม่ออกเราจะร้องเพลงเราสองคนให้ฟัง
เพลงนี้เพราะมากเลยนะคะโอเคค่ะ
1 2 3เธอทำให้ฉันหวั่นไหวถึงแม้ว่าฉันจะหลับตา
รู้ไหมรักเธอนะขอบคุณค่ะ
ของเยอะเลย
นี่ไงน้องน้องน้องกำลังเล่น
ค่ะโทษนะคะ
อยากฟังเพลงอะไรครับ
ของหายอยากได้
ของหายโอเคได้
อยากได้ของที่เคยทิ้งไป
อยากมีสิ่งนั้นในวันที่ส
พอ
ขอของค่ะ
ขอบคุณค่ะอย่างที่สี่
ตอนนี้นะคะพี่สองคนเป็นตู้เพลงเคลื่อนที่ค่ะ
หนึ่งอย่างอะไรก็ได้ที่จะไม่ยึดคืนจากเรา
ใช่เป็นค่าจ้างร้องเพลงอะไรก็ได้ค่ะ ตัวหนังก็ได้นะถ้าเกิด
ตัวหนังก็ได้นะ
เขาเก็บไว้ของเขา
ให้ปะให้โอเค
ล้วง
ให้หน่อยล้วงให้หน่อย
อยากฟังเพลงอะไรคะ
อยากฟังเพลงอะไรคะอะไรก็ได้ตามใจเลย
สักวันฉันจะดีพอแล้ว
ยาก
ร้องไงนะ
อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ ปั๊บไปเย่เย่โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เลยพี่เลย
พี่
พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชิตตี้ครับ
พี่เต้พี่อยากฟังเพลงอะไร
เอาหน้าบัดนาว
หน้าบัดนาว
แจมแจดำแจมว้าวหน้าบัดนาวหน้าโดนใจ
ฉันสวยไม่ยอมฟังใครมีปุ่มกดไลค์ไม่เธอนี่ก็ดึกแล้วนะ
อยากจะขอเฮ้ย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 ได้แล้ว
ของ
ของ
เย้
ข
อบคุณค่ะพี่ให้สองอย่าง
ให้สองอย่างถุงทิชชู่ไปรวม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีสาวๆ ขอเพลงอะไรก็ได้พี่ร้องให้ฟังแต่ว่าขอข้อแม้ขอของหนึ่งอย่าง
ให้อะไร
ให้ครีม
ให้ครีมโอ้
ครีมค่ะครีมค่ะ โอเคอยากลองอยากฟังเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร
ไม่งั้นเราทำให้
ตามมี่อะไร
ไม่ต้องขอไม่ต้องขอ
ฉันก็จะทำให้ ใจได้
เย้
นี่เลยนี่เลยสวัสดีค่ะพี่ฟังเพลงอะไร
รักเธอนะค่ะ
รักเธอนะของส้มอะตอม ย้อนมากินมาอ่อนไหวถึงแม้ว่าเธอมาลาบลาบลาบตารู้ไหมรักเธอนะ พี่ขอของ
ของ
ขนมขนมโอเคขอบคุณมากค่ะ
ฉันหวั่นไหวถึงแม้ว่าฉันจะหลับตา
ขอข้าวไข่เจียว
ขอของอย่าง
ข้าวไข่เจียวแล้วก็ยำ
อะไรก็ได้ค่ะพี่ขอเพลงมาเพลงหนึ่งเลย
หมูนี่ใช่ไหม
ส้มตำก็ได้นะครับ
โอเคเอาไข่ไข่ไข่ค่ะ โอเคเราได้ไข่มาค่ะ อยากฟังเพลงอะไรคะอยากฟังเพลงอะไรคะ
พี่เบิร์ด
เพลงพี่เบิร์ดเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
อยู่คนเดียวไหม
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆอยู่ลำพังกับความรัก
ขอบคุณค่ะ
ในที่สุดสองหมู่ของเราก็ได้ของกันมาแบบเยอะแยะกันไปหมด ไปดูกันดีกว่าว่าพวกเขาได้อะไรกันมาบ้าง
ไปถึงนะกรี๊ดให้ร้องเพลงนี่ได้ของมาเต็มไปหมด มีของที่ได้มาเป็นไงบ้าง
นี่
ค่ะกับครีมกันแดดเนี้ย
ครีมกันแดดครีมกันแดดอันหนึ่งเขาให้มาเลย
ห้ามคืนด้วย
หนึ่งอ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะไข่
ไข่สอง
ไข่
ใช่ไข่นะ
สาม
แก้วน้ำสาม
สี่ ห้า หก
หกเฮ้ย
นี่อันนี้คือเขาเป็นคู่รักไงเราก็เขาคงเพิ่งไปดูหนังมาแล้วเขาคงอยากเก็บไว้แต่เราก็ไปแย่งชิงมา
แล้วไม่รู้จะเลิกกันหรือเปล่าเราไปปวดเนี่ย
โอเค
อ่ะ
7 ชิ้น
ทั้งหมด7 ชิ้นสถานการณ์โดยรวมของกลุ่มเราอย่า
แนวเพลงหลากหลายมากแนวเพลงหลากหลายมาก
เราร้องได้เกือบทุกแนว อย่างแรกนะครับนี่เป็นขนม อย่างที่สองอันนี้บันเจิด
คนแรก
ถุงเท้า
ถุงเท้าให้ถุงให้ข้างเดียวด้วย
ข้างเดียว
อย่างที่ไอ้สาม
ชู
ทิชชู่
ทิชชู่
สามชู่
สี่
เฮ้ยนี่น่ารัก
นี่เราอิฟแล้ว
ห้า
ส้ม
ส้ม
มันเหมือนลิปมันของใครสักคนเลยเนี่ย
หกถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกอันนี้น่าสนใจทีเด็ดสุด
พี่ยามพี่ยามให้มา
แขนทั้งหมดเป็นกี่ชิ้น
7 ชิ้น
7 ชิ้นเรา7ใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้นะฐานโชว์หน้าไฟเนี่ยทั้ง4ศิลปินก็โชว์ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆตบมือให้หน่อย
ครับผม
เลย
เสร็จสิ้นกันไปแล้วเรียบร้อยกับภารกิจสุดขั้วที่ชาวแคมป์ทุกคนสามารถผ่านไปได้ทุกบททดสอบยอดเยี่ยมจริงๆครับและเพื่อเป็นการการันตีว่าทุกคนคือชาวแคมป์ตัวจริงทางรายการก็ต้องขอมอบเหรียญไฟเกียรติยศให้กับทุกคนเพื่อเป็นที่ระลึกรวมถึงความสุดขั้วกันในวันนี้ครับ
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา กาแฟเนเจอร์กิฟต์รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสสสชวนเพื่อนเลิกเหล้าโทร 1413 โทรศัพท์มือถืออาม่า และรองเท้ากีโต้
วันนี้ก็ขอขอบคุณศิลปินทุกท่านมากนะครับ ที่มาร่วมเข้าแคมป์กับเรา
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็น
ส้มอะตอมเต้นและเต้ชิน
เย้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสวนน้ำเดอะมอลล์สาขาบางกะปิด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำสวยๆครับผม
อาทิตย์หน้าความสนุกก็ยังคงมีอยู่นะคะ
วันไหนครับ
วันเสาร์5 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับรายการ The Camp แคมป์สุดขั้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The Camp แคมป์สุดขั้วพบกับความมันสุดขั้วกับศิลปินสาวสุด seed G20 วันเสาร์5ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี